ครับผม พู้น พู้น ดิ้นดุบๆ ดุบๆ เลยพู้น พู้น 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 พันขาวละบาดนี้
ครับผม พู้น พู้น ดิ้นดุบๆ ดุบๆ เลยพู้น พู้น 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 พันขาวละบาดนี้ กล้องเดินปะ สวัสดีครับ สายล่าครับผม มื้อนี้มายามมองครับ นี่ครับผม ใส่คือเก่า หมานคือเก่า วันพระกับบ่เว้นครับ มากับหลานชายสุดหล่อ เฮีย หลานชายสุดหล่อ อัน แอวมาตั้งแต่บ่าย 2 ครับ หมู่บ้านนี่ เนี่ย งามๆ ครับผม ใส่งามๆ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านด้วยครับผม สวัสดีทั้ง สปป.ลาวนำครับ สวัสดีทั้งเมืองนอกเมืองนาครับผม สายล่าก็บ่ได้มาต่อนกจักเทื่อดอกครับผม ยากเวียก ยากคือเก่า ก็เลยมีเวลาหน่อยๆ มาใส่มอง ยามเช้าก็มายามมอง มันบ่ได้เวลาโดนเนาะครับเนาะ <coughs> ว่านวันพระ มื้อวานวันพระหรือมื้อนี้วันพระ มื้อนี้แม่นบ่ มื้อนี้ออกพรรษาแม่นบ่ เอ้ย เข้าพรรษาแม่นบ่ จักแหละ หลงมื้อแล้วไปครับผม มากับหลานน้อยครับผม หลานบ่น้อยละ หลานใหญ่เติบพุ้นละ นี่ ว้าย หยังผู้หัวว่าแตะปลาอัน ว่าแตะงูปลาครับผม นี่มันอีกแล้วครับผม สายล่ากับมันตะปลานี่แหละครับ นกหันบ่มา นำเขาเจ้าเขาจักเทื่อดอก นี่ครับผม ใส่งามๆ อะไร พี่ พี่ ปลาดึงอยู่ตรงไหนพี่ พี่เหลียว พี่ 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 โอ้ย เฮาเฮ็ดบาปลงอยู่ตัวนี้พู้น ว่าแต่เฮ็ดบาปบ่ลง หนองนี่ก็ประมาณ 10 ไร่ครับผม พี่เดี๋ยวเอามีดมานำบ่ พี่ เอาว่า อุ้ย เอาว่าอัน เฮาใส่อันนอกฝั่งพุ้นเนาะพี่เนาะ นี่มันต้องใส่หะฝั่งไปเลยนี่ แต่กะหมานอยู่ครับพู้น แต่ว่าปลา 3 เส้นหลายพี่ เอาว่า นี่เพราะว่านี่รุ่น 4 เส้น 5 เส้นนี่ มันคือเก่าครับผม นี่แหละเอาไปเฮ็ดปลาแดกครับเอาไปเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาสม แพร่ใส่ตู้เย็นไว้ส่งให้พี่ให้น้องได้กินได้อยากเนาะครับเนาะ สาลาก็ได้กินหลายละล่ะ <coughs> แต่ก็หากินคือเก่า มองมันใส่ได้ เวลาใส่เวลาบ่โดนเนาะครับเนาะ ใส่แล้วก็เมื่อ อันนี้พวก อันนี้ก็กู้กลับกับประมาณสัก30 นาที ไปกลับกับชั่วโมงนึงครับ ประมาณ3 กิโล จากบ้าน ไม่วันเขาพรรษาพ่อแม่มื้อนี้ ปลาติดแตะยามเช้าครับผมนี่ บ่มีตายเพราะตัวนี่
ปลามันออกจากฝั่งเด้
แม่นบ่ นี่เอาว่ามันติด แต่ว่าบ่มีตัวตายเพราะตัวเด้อพี่
เห็นบ่ เห็นบ่มันต่ำไปทางพุ่นเบิด
แห
ปลา
แต่ก็พอได้อยู่นี่เอาว่า
เห็นบ่เห็นบ่มันหันหางมาทางพี่เบิด เห็นบ่มันต่ำไปทางหั้น
มันออกจากป่าเนาะ นี่ ครับผมงามๆ เฮ็ดปลาสมเฮ็ดปลาแดก ก็ได้อู้ตัวนี้คือตัวนี้แท้ มอง4 เส้นนี่บ่ต้องห่วงครับผม4 เส้น3 เส้นนี่บ่ต้องว่าบ่ได้กินครับ โอ้พี่โอ้2 2 2มาเป็นคู่เลยนะเธอคนแล้ว เอาว่ามันสิเข้าเหอะเด้นั่นฝีตัวนั้น ปลาจีเดือดกระเทือครับ เฮียมาแล้วมาแล้ว พี่มาสองเลยพี่ พี่
อืม
อยู่กับอาวปะ ทำพ่อแม่เมื่อนี่พี่อยู่กับอาวปะ
อืม
ฮะ
บ่
ไปอย่างขันเกี่ยวหญ้าให้งัว
บ่ค่ะ
ฮะ
บ่อยู่
บ่อยู่แล้วเนาะย่านถึกด่าเนาะ ไผสิกล้าด่า เฮ็ดงานตัวเนาะบ่เฮ็ดงานผู้เฒ่าก็หายติ ตัวนี้5 เส้นครึ่งมั้งพี่นี่เอ้ย4 เส้นครึ่งนี่
อยู่บน
4 เส้นครึ่งตัวนั้นตัวแรก4 เส้น
แล้ว
เอาว่าเอามอง3 เส้นมาใส่พอดีพอดีเลยนี่
อืม
เอามอง12 เส้นมาหันใส่บ่ถึงนะ
คุณพวกคุณ
มอง12 เส้นเจ้าครับผม บ่มีพอโตใส่ผิดหม่อง เนี่ยเฟีย ไอ้ตรงเนี่ย น้ำตื้นๆนี่แหละมันถือดี เอาตัวนี้มองคือเปลี่ยน โดนอะไรเนี่ย
ปลา ถือปลาเลย
นี่น้ำยืนได้แล้วนี่ ครับผมปุ่นปุ่นดินรวมรวมเลยปุ่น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  พันขาวละบาดนี่ เอาคือพันแนวนี้ พันนี่ก็ไปแนวนี้แหละ พี่ไปก่อนเอาเลยไปก่อนเอาเลยเหรอไปปลดมองมาปลดมองมา ฮะ มันสิถือง่ายไหมแม่ ย่านหยังล่ะย่างได้แล้วนี่แม่ เห็นบ่ เอาบ่ก็บ่ฟังเอาโอ้ยขาดแล้วบัดนี้ นี่ดึงเลย ไปทางใด แมบ ไปยังไป เอาก็สิดึงมาจังซี่แม่ อยากว่านแหบ่ติ แหพ่อใหญ่ก็ว่านได้อยู่ตอนนี้แหปูก็ยังว่านได้อยู่แม่นบ่ แหตัวนั้นนะ สิว่านบ่สิพามาว่าน ไปปลดมองให้เอาแน่ยังมา ไปเอาบ่ได้ใส่ดอกเอาบ่ได้เล่งใส่ดอกไปปลดมา ฮะ อยากอายหดกล้องบัดนี้โอ้หลานก็ได้ คนรออายกล่องแล้ว พี่ครับพี่ครับ หยบหยาบหยบหยาบเลย ว่าโอ้ปลานิ่นหน่อย เอาครับผมเดี๋ยวคลิปสียาวเนาะเดี๋ยวผมตัดไว้เพียงเท่านี้กันเดี๋ยวผมจะพาเอาขึ้นไปเบิ่ง เอา ครับผม ได้บ่หลายแล้วครับผมซ้ำนี่ละ วันพระเนาะธรรมดาละ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปปลดให้อยู่งานให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ไปติดตามกันเลยครับผม